สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Manga Fighter ตัวเกมมีใน store ไทยนะครับ มีแต่ Android นะครับ iOS ยังไม่มีครับผม ตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะ วันนี้ครับผมจะมาแจกโค้ดแล้วก็แจก tier list ตัวละครที่ควรรีหา และควรมีไว้ในทีม วิธีรี ID นะครับ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดไปที่รูปโปรไฟล์ครับ กดเข้าไปที่แลกโค้ดรางวัลครับ กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะสำหรับโค้ดนะครับ ต่อไป tier ตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น tier ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครก็มีประมาณนี้นะครับ tier ตัวละครจะมีอยู่ 2 แบบนะครับผม อันนี้แบบที่ 1 นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ tier S นะครับ tier S ก็จะมี 4 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ก็นารูโตะ ตัวที่ 2 อิจิโกะ ตัวที่ 3 อาเทนา ตัวที่ 4 ไอเซนนะครับ 4 ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว meta นะครับตัวนี้นะ ในส่วน skill ทักษะของตัวละครนะผมจะไม่อธิบายนะครับ ให้ทุกคนไปอ่านเอาเองแล้วกันนะครับ ในส่วน tier A นะผมถึง C นะก็เล่นได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะผมให้รีหา tier S กับ tier A นะครับ ในส่วนของ tier ตัวละครแบบที่ 1 ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไป tier ตัวละครแบบที่ 2 นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วน tier S นะครับ tier S ก็จะเป็นแบบที่ 1 เลยนะครับ แค่เพิ่มนะครับผมตัวละครลูฟี่นะครับขึ้นมาเป็น tier S นะครับ แล้วก็ tier A ถึง C ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ tier แบบที่ 2 นะครับ ผมว่าถ้าจะรีหาตัวละครจริงๆนะหา tier S ไปเลยครับผมนะ ถ้าใครรีได้ก็เล่นได้ยาวๆนะครับสำหรับ tier แบบที่ 2 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นแบบ tier แบบที่ 1 แบบที่ 2 นะครับผมให้ไว้เลยแล้วกันนะครับครับให้ทุกคนเลือกได้เลยครับผมที่จะเล่น tier ไหนนะ tier S กับ tier A นะครับผมทั้ง 2 แบบนะผมว่าเก่งนะครับ เก่งนะ แต่สำหรับใครที่อยากเล่นยาวๆนะแนะนำให้หา tier S นะครับผมเป็นตัวละคร meta นะครับ ต่อไปสุ่มตู้ไหนใช่ไหมครับนี่ครับเรากดมาที่อัญเชิญฮีโร่ก็จะมีตู้เดียวนะครับตอนนี้นะเนี่ยครับอัญเชิญฮีโร่ตัวนี้นะปลดล็อกเลเวล8นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอัตราออกนะครับผมนี่ครับตัวละครสีแดงนะครับผมที่ผมทำเป็น tier list ให้นะครับนะอัตราออกก็ประมาณ 5% นะครับสำหรับตัวละครสีแดงนะครับ ที่ผมขึ้นแบบ tier list ไว้ให้นะครับ ต่อไปวิธีรี ID กดไปที่รูปโปรไฟล์ครับ กดเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับผมสำหรับเกม Manga Fighter นะครับผมสำหรับวิธีรี ID นะครับ เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับผมง่ายๆ แค่นั้นจบเลยครับผม เซิร์ฟเวอร์ก็มีประมาณ 200 เซิร์ฟนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะรีหาตัวละครของเซิร์ฟไหนนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ด tier list ตัวละครวิธีรีไอดีสุ่มตู้ไหนเกม Manga Fighter นะครับ ให้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผม ขอเล่นเกม Manga Fighter อย่างสนุก เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ